แล้วกินเหล้า ผมก็ชวนมาที่มานั่งฟัง
อืม เออ
มันมีเหตุผลนะ
เออ
ฟังแล้วมันสบายใจถึงเรากินเหล้าเมาเบียร์
นะต้องแยกกันคนละส่วน
ใช่
อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวสังคม ส่วนในเรื่องทางบุญทางธรรม
ก็เนี่ย
เราก็เอาประโยชน์ในส่วนนี้ด้วย
ครับ พอผม ไม่เมื่อกี้ไม่กล้าถ่ายคลิป ว่า
อืม
ไปถามคณะกรรมการ
เออ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันอยากถ่ายนะ
โอ้ได้ไม่เป็นไร
ถ่ายเพื่อว่าให้เขารับรู้
เออ
ว่าเข้ามาแล้วคนทำบุญจะเยอะขึ้น
เออ
ทีแรกเนี่ยผมลงคลิปไปเยอะนะผมถ่ายนั่งนู่นนะสองคน
เหรอ โอ้ย
แอบถ่ายแล้วก็โทรหา
เออเออ
โทรจนเขาบอกเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้อายเขาว่าผมใส่ชุดนี้ไงชุดดำไม่ใช่ขาวผมแอบนั่งนู้น
เออ
ผมว่า ไม่เป็นไรมั้งว่าเราก็ทำถูกต้อง
ไม่เป็นไร
แล้วก็โทรหาพี่หาน้องว่าเนี่ยมานั่งฟังพระนะ
<coughs> อืม
ส่งให้เขาดู
อืม
ทุกคนน่ะอยู่เพชรบุรีอยู่อะไรเอ่ยนะ
อืม
อ๋อมึงไป200 500มึงไปซื้อของมาก่อนเดี๋ยวโอนเงินให้
อืม
ผมก็วิ่งไปซื้อ3-4 รอบเลยเนี่ย
เหรอ
ยังเต็มบ้านแล้วเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยอยู่บ้านแม่อยู่กับแม่สองคน
บุญเกิดเลย เนี่ย
เอ้าเพราะว่าเดี๋ยวไปรอตรงเนี้ย
เออ
เช้ามืดเดี๋ยวผมจะพาแม่มาใส่บาตรตรงนี้
เออได้ ได้ได้ได้
เพราะว่านานๆแบบ เห็นทีไง
เออ
อยู่แถวเนี้ย
โอ้โห
ผมว่า โอ้มันแบบมันแปลกอะ
ดี เออ
ปกติผมเคยออกกินเหล้ากินเบียร์อย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันแบบซึ้งน้ำใจมาก
เออ
แล้วไม่เคยรู้เลยที่ว่า จะมาแบบไหนไม่เคยรู้แล้วอยู่บ้านเนี่ยบ้านผมติดวัดนี่แหละ
อ๋อ
เพิ่งรู้เนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยไปหาที่หาแกให้ได้ มาหาคือแม่อะไรนะ คือแบบ ให้พรผมขอของดีมั่งอะไรมั่ง
เออ
ให้จิตใจแค่นี้พอ
เออ นะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะ
ครับ
ไอ้เรื่องเหล้าไอ้เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีแต่ว่าในสังคมการเป็นอยู่เราบางทีจะให้คนดีหมดเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นอะไรที่เราสามารถที่จะทำได้ในสิ่งที่ดี อย่างที่เรามาฟังธรรมเงี้ย <coughs> หรือว่าที่เราเตรียมอาหารใส่บาตร
ครับ
อันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เราทำได้ ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เป็นบุญให้กับตนเองแล้วยังได้บอกข่าวบุญ
ครับบอกหมด
ให้ญาติให้พี่ให้น้อง
บอกหมด ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า ขี้เหล้าแต่ว่ายังมีใจเป็นบุญ
ครับ
ยังมีใจเป็นธรรม ที่เผื่อแผ่ภาพที่เราได้เห็น ให้ญาติให้พี่น้องเขาได้เห็นภาพแห่งบุญภาพแห่งธรรมด้วย อันนี้ก็คือเป็น ความโชคดีที่เรายังมองเห็นบุญมองเห็นธรรม
ใช่
อาจารย์ก็ขออนุโมทนานะ ขอบุญกุศลที่คณะสงฆ์ได้ปฏิบัติ
อ๋อ
ขอการที่คณะสงฆ์ได้เดินทางที่เราได้เห็นได้เป็นแรงบันดาลใจ ให้เกิดบุญได้เป็นแรงบันดาลใจให้ได้ทำความดีขอความดีนั้นจงเป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจเราอะไรที่ไม่ดีก็ให้ได้ลดละ อะไรที่ดีก็รักษา และก็ทำสิ่งเหล่านั้นให้ยิ่งขึ้นเพิ่มขึ้นชีวิตเราก็จะเจริญขึ้น ต่อไปก็
อ๋อ
รับพรนะ อิชิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภาวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุพโนสุขังพะลัง สาธุ <coughs> โอ้